ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับผมโค้ชตี๋ ไอที review App นะครับ มาเจอกับท่านวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะนำมาฝากท่านในวันนี้ก็คือ ในบางครั้งเวลาที่เรามีการให้ผู้ลงทะเบียนหรือนักเรียนก็ตามแต่นะครับ ลงทะเบียนผ่าน Google Form ขึ้นมานะครับ แล้วข้อมูลนั้นก็จะถูกจัดเก็บมาไว้ในส่วน Google Sheet นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะกรองข้อมูลหรือเราจะทำการคัดลอกข้อมูลหรือคัดเลือกข้อมูลเนี่ยบางทีเวลาเราจะวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันจะดูยากนะครับ เนื่องจากว่าบางทีก็มีการลงทะเบียนซ้ำซ้อน อย่างเช่นในตัวอย่างของผมที่เปิดให้ดูในตอนนี้ก็จะเห็นว่า มีการซ้ำซ้อนข้อมูลเช่น คนที่สมศักดิ์นะครับ มีสมศักดิ์นะครับ มีสมศักดิ์ มีสมชายนะครับ มีสมชายแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็จะมีหลากหลาย เวลาที่เราให้ลงทะเบียนมาบางครั้งก็จะมีการลงทะเบียนซ้ำก็ตามแต่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากท่านในการคัดเลือกหรือกรองข้อมูลหรือตัดข้อมูลที่มันมีการซ้ำซ้อนนั้นออก ซึ่งมีสองวิธีหลักๆที่จะแนะนำท่านในวันนี้นะครับ วิธีการแรกก็คือการใช้นะครับเขาเรียกว่าฟังก์ชัน Unique นะครับในการคัดลอกหรือตัดข้อมูลในส่วนที่มันซ้ำซ้อนออกไป ซึ่งมีวิธีการทำทำอย่างไรมาดูครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะมีข้อมูลอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับนะซึ่งจะเป็นตัวจริงกี่คนไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันกรองนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ สมมติว่าผมจะให้ข้อมูลที่ผมจะคัดเลือกเนี่ยนะครับในคอลัมน์ตัวนี้นะครับ มาแสดงในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการคลิกลงไปในเซลล์ดังกล่าวในที่นี้คือเซลล์ ดี สอง นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกลงไปในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้ผมก็คลิกเข้ามาเท่ากับแล้วผมพิมพ์คำว่า unique นะครับเนี่ยมานะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันที่เขาใช้คำว่าแถวที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ในช่วงที่เรา ที่มาที่ระบุนะครับ ผมก็คลิกหนึ่งครั้งเข้าไปที่ unique นะครับ คราวนี้เขาจะให้เราระบุว่าเราจะให้คัดกรองหรือไปเช็คในส่วนไหนที่จะคัดเอาในส่วนที่ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ ในที่นี้ผมก็จะ select ในส่วนของตรงชื่อนะครับ ตั้งแต่เซลล์ วี สอง นะครับ เลื่อยลงมาจนกระทั่งถึงเซลล์ที่ชื่อว่า บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นคือส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการปิดวงเล็บนะครับ เพียงเท่านี้ผมก็กดปุ่ม Enter ได้เลยนะครับ ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทำการคัดกรองจากจำนวน ยี่สิบ คนหาคนที่ไม่มีความซ้ำซ้อนออกมานะครับ ได้ห้าประมาณ หก คนประมาณนี้นะครับ นี่คือรายชื่อที่ไม่ซ้ำซ้อนกัน นะครับ และอีกวิธีการหนึ่งก็คือ อันนี้คือวิธีการต้นฉบับยังอยู่นะครับ แต่เราทำการคัดออกมาเฉพาะคนที่ไม่ซ้ำกันออกมาอยู่ในคอลัมน์นี้นะครับ อีกวิธีที่สอง ผมจะขอยกตัวอย่าง ผมมาในชีตที่สองก็แล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลชุดเดิมนะครับ ผมจะทำการคัดออกนะครับ หรือตัดออกไปเลย ให้เหลือเฉพาะข้อมูลที่ผมต้องการนะครับ ผมจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ผมก็ทำการ select ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับปึ๊บลงมานะครับ ในส่วนที่ผมต้องการ เสร็จแล้วผมก็ไปคลิกในส่วนของคำว่านะครับนิดนึงนะครับ ส่วนของคำว่า นะน่าจะเป็นในส่วนของนะครับแป๊บนึงนะครับ ส่วนของคำว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูล แล้วผมก็เลื่อนลงมาที่คำว่านำรายการที่ซ้ำออกนะครับ ผมคลิกจุดนี้หนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ย เขาจะก็จะขึ้นมานะครับว่าเราจะทำการไป select หรือตัดในคอลัมน์ไหนที่มันซ้ำซ้อนกันออกนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีหลายคอลัมน์นะครับนะให้เราดูตรงนี้จนถึงคอลัมน์ Z นะครับ คือเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ อันดับแรกผมก็คลิกที่ทั้งหมดนะครับ เลือกทั้งหมดตรงนี้เพื่อคลิกออกก่อน แล้วผมจะไปคัดเลือกเฉพาะแถวที่เป็นคอลัมน์ขออภัยครับ ในคอลัมน์ B นะครับที่มีความซ้ำซ้อนกันนะครับ ผมก็คลิกลงไปที่คอลัมน์ B เสร็จแล้วผมก็คลิกลงมาในส่วนของนำรายการที่ซ้ำออกนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับแถวที่ยังคงอยู่ไม่ซ้ำกันคือ หก แถว และแถวที่พบความซ้ำซ้อนกันคือ สิบสี่ แถว แล้วก็นำออกเรียบร้อย ผมก็คลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ผมก็จะได้จำนวนคนที่ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ สอง วิธีครับ วิธีการแรกก็คือใช้ฟังก์ชัน unique นะครับ ข้อมูลเดิมยังอยู่แต่เราให้มันมาแสดงหรือคัดกรองมาให้แสดงอยู่คอลัมน์ใหม่นะครับ แต่วิธีที่ สอง เราใช้วิธีการคัดลอกหรือนำข้อมูลที่มันซ้ำซ้อนออกไปให้เหลือเฉพาะข้อมูลตัวจริงนะครับ เราก็จะได้ สอง วิธีในการคัดกรองข้อมูลเพื่อไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างง่ายดายนะครับ หวังว่าเทคนิคที่ผมแนะนำท่านในวันนี้ สอง เทคนิคในการคัดเลือกข้อมูลที่มีความซ้ำซ้อนกันใน Google Sheet คงเกิดประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ หากเกิดประโยชน์กับท่านอย่างไรนะครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่มติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปในส่วนต่อไปครับ ลาท่านไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ